รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ทีม Finn มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานำผลงานน้ำปูกึ่งสำเร็จรูปคว้ารองชนะเลิศออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น 2566
นักศึกษาทีม Finn สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา นำผลิตภัณฑ์ปรุงนา น้ำพริกน้ำปูอบแห้ง คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในงานนำเสนอผลสัมฤทธิ์และมอบรางวัล Best of the Best ระดับประเทศ โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ประจำปี 2566 ประเภทกินดี พร้อมรับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล 10,000 บาท เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร นักศึกษาทีม Finn ประกอบด้วย นางสาวกันกรณัฐ กรวัฒยา นางสาวอังคณาอุ่นนันกาศ นางสาวสุพนัดดาชัยวุฒิ นางสาวประภาทิพย์ศรีดวงแก้ว นางสาวลภัสนันท์อินตสอน และนางสาวจุฑาภรณ์ภูมิมาลา โดยมีอาจารย์ลมัย ผัสดีเป็นผู้ควบคุมทีม ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเขื่อนผาก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยพัฒนาสังคมและชุมชน ธนาคารออมสินภาค 8 ร่วมกำกับดูแลพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้พร้อมรับประทาน และยกระดับมาตรฐานให้ถูกสุขลักษณะ จนได้รับมาตรฐานอาหารและยาหรืออย. และได้สร้างความร่วมมือกับองค์กรเอกชนในการทำ OEM ซึ่งภายหลังจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของนักศึกษาทำให้กลุ่มชุมชนมียอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละ 78.6 เป็นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ทำให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งก่อนหน้านี้นักศึกษาทีม Finn ได้รับรางวัล The Best ในระดับภาค และได้เข้ามาเป็นหนึ่งใน 12 ทีมจากทั่วประเทศ จนสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศได้ในครั้งนี้ ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน